สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้อบอุ่นแฟมิลี่ สิมาทำบุญนะครับ ที่วัดป่าโนนทรายนะครับมื้อนี้พี่น้อง พาพี่น้องมาทำบุญนะครับ ไปครับพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งในวัดเบิ่ง มาพี่น้องมาบุญนำกันครับ วัดป่า บ้านโนนทรายเลยครับ มาเบิ่งในบริเวณวัดครับ พี่น้อง เขามาจัดเตรียมอาหารนะครับ ก่อนสินำไปถวายกัน สิเตรียม อาหารนะครับ สำหรับวัด ธรรมยุทธ วัดบ้านโนนทรายนี่เป็นวัดน้อยๆนะครับ เป็นสายธรรมยุทธนะครับ เตรียมอาหารนะครับ สำหรับถวายพระก็สิ ถวาย ทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้จุดธูปเทียนก่อนครับ เดี๋ยวจุดธูปเทียนแล้วก็สิรับศีลนะครับ
ชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ทังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะส
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ภันเต
หลังจากรับศีลแล้วมันก็สิ
ภิกขุสีลวันโต
ธัมมหากันเกวะ
ธัมหากันเกวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทินันจา
ยาตกานาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถ ถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับพระเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับ้ทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
รับแล้ว
รับแล้ว
จงอำนวยประโยชน์
จงอำนวยประโยชน์
และความสุขความเจริญ
และความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีคุณพ่อใหญ่ สังวาน
พ่อใหญ่สังวาน
สายแสง แม่ใหญ่เสงสายแสง
แม่ใหญ่เสงสายแสง
คุณแม่ แก่
อุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับนะครับ
คุณพ่อแก่คุณพ่อแก่แม่ดำ
ทำบุญ
แม่คำ
ให้ ญาติที่ล่วงลับ
ทางาม แม่ พ่อบุญส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญอุทิศไปให้
ทำบุญอุทิศไปให้
เมื่อท่านตกทุกข์
เมื่อท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
เมื่อท่านมีความสุข
เมื่อท่านมีความสุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
ประสบแต่ความสุขความเจร
ปิระสบแต่ความสุขความเจริญ
ญ และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มาทำบุญ
ได้มาทำบุญ
ต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
ปีเก่าผ่านไป
ปีเก่า
ถวาย อาหารแล้วก็สิประเคนเพิ่นนะครับ ทีละอย่างทีละอย่างไปนะครับสำหรับวัดป่าสายธรรมยุทธ์นี่ เพิ่นสิฉันในบาตรนะครับ ก็ถวายทีละอย่างนะครับ แล้วก็สิเลือกฉันร่วมกันในอาหารข้าวหวานเพิ่นฉันในบาตรหมดเลยนะครับ สายธรรมยุทธ์ครับ เป็นวัดป่าบ้านน้อยๆนะครับบ้านน้อยๆนะครับบ้านเฮาเป็นบ้านน้อยๆนะครับ ถวายไปก็ทีละอย่างนะครับเพิ่นก็สิเลือก เพิ่นก็สิ เลือกฉันตักโดยตักใส่บาตรนะครับ ตักใส่บาตรแล้วก็ฉันนำบาตรนะครับ บ่ได้เฮ็ดผ้าคือวัด ของวัดบ้านมหานิกายนะครับมันเป็นสายวัดป่าสายธรรมยุทธ์นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ ถวายอาหารก่อนนะครับ ถวายข้าวถวายอาหารแล้วก็จะเป็นผักเป็นผลไม้นะครับ ผลไม้นะครับ ขนม อาหารข้าวแล้วก็อาหารหวานนะครับ น้ำดื่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ น้องจงเจริญนะครับ เป็นอบอุ่นหลานะครับมื้อนี้มาทำบุญ น้องไส้หลาของอบอุ่นแฟมิลี่นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอตังอุปาสโมสุโข อะนิจจาวาสังขาราอุปาทวายธัมโย อุปาทิตาวานิโรชันติเอตังอุปาสโมสุโข อะนิจจา เขาอาจจะ ฟังคุณนะ วันนี้ก็เตรียมน้ำขยะ เตรียมน้ำขยะ ปริสิสังลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกปติ อิจิตังปริตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา เยภวะปยาสโยอายันตโกตากินะทินาสังฆามิสุปฏิติตา ยาตสานะโกอุปกาปฏิโสยาติตังโมจัปยังนิตาทิโต
ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับผม สำหรับผู้ใดที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญนะกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ
เอตานะปุจาจปัตตาลุลาว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปเป็นไว้นะครับเด้อ รับพรแล้วเราก็มาไหว้พระนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ